สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะของเจดำเนาะค่ะเนาะค่ะท่านผู้ชมทางบ้านแล้วก็ FC นะคะมื้อนี้เจดำก็ได้มาติดตามปู่ค่ะ ปู่วัดสายป่านะคะ ค่ะผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เด้อค่ะเพื่อสิบ่พลาดคลิปดีๆจากทางช่องเสนอเป็นแนวทางเท่านั้นเนาะค่ะโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมค่ะมื้อนี้เจดำได้มา ติดตามปู่วัดสายป่าค่ะ ปู่เพิ่นก็บ่ประสงค์สิออกนามเนาะค่ะเนาะ ค่ะ เป็นวัดสายป่าวัดเพิ่นกำลังสร้างเด้อค่ะค่ะตอนนี้ปู่ก็ขาดปัจจัย ค่ะตอนนี้ปู่เพิ่นกำลังสร้างห้องน้ำเนาะค่ะเนาะค่ะค่ะ งวดที่แล้วปู่เพิ่นให้738เนาะค่ะเข้าเป็นตัวโตด ที่มา3งวด11งวดติด3ตัวตรง3ตัวตรง11งวดติดเนาะค่ะงวดนี้เข้า เป็นตัวโตดเนาะค่ะ ของปู่เข้าเป็นตัวโตดเนาะค่ะ3ตัวโตดนะคะ งวดนี้ปู่เพิ่นให้มา738ค่ะผู้ใดโตดกะคงจะได้อยู่เนาะค่ะค่ะเจดำก็เลยได้มาติดตามปู่อีกรอบนึงเนาะค่ะปู่บ่ยอมให้สัมภาษณ์คือเก่าค่ะมีแต่ให้ตัวเลขมาเดี๋ยว แอดก็สิไปติดตามปู่ให้ว่าแนวทางของปู่สิเป็นจังไดเนาะค่ะแนวทางของปู่นี่คือเป็นเลขสูตรคำนวณเนาะค่ะ ค่ะ ไอ้พ่อแม่พี่น้องทางนี้เพิ่นถือกหลายเนาะค่ะถือกกันเบิดเนาะค่ะเนาะ ทาง เพิ่นอยู่ทางไกล ทางชัยภูมิบ่ค่ะถือก5 ล้านค่ะถือคักจนได้ถวายรถเนาะค่ะถวายรถตู้ให้ปู่เนาะค่ะเพื่อจะ ใส่ในตามกิจนิมนต์ของปู่เนาะค่ะ ค่ะเพิ่นถือหลายจนได้ถวายรถให้เนาะค่ะตัวนี้ ที่ปู่ให้ไป738นะคะค่ะเดี๋ยวแอดสิเอา ให้เบิ่งเนาะค่ะสถิติของงวดที่แล้วให้เบิ่งค่ะ ค่ะนี่เป็นงวดที่แล้วของปู่เนาะค่ะ ค่ะงวดวันที่16มีนาคมปู่เน้น738นะคะ ค่ะแต่มันออก873ค่ะให้วิ่ง7วิ่ง7บนค่ะ7มาทั้งบนทั้งล่างสำหรับสายวิ่งเนาะค่ะเนาะสายวิ่งกายพลาดค่ะ ค่ะเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งปู่เพิ่นกำลัง เฮ็ดสูตรคำนวณให้เนาะค่ะ เพิ่นเฮ็ดให้เห็นเลยเฮ็ดให้เบิ่งพร้อมเนาะค่ะแต่ว่าปู่เพิ่นบ่ประสงค์สิออกนามเนาะค่ะเนาะทางชัยภูมิถึงมาแล้ว5 ล้านนะคะ เลข738ของปู่นี่ได้5 ล้านค่ะกับเลขวิ่งถวายรถตู้ให้ปู่ใส่ในกิจนิมนต์ต่างๆเนาะค่ะป้าดถือคักถือแน่จนได้ถวายรถให้เนาะค่ะงวดที่แล้ว3ตัวตรงเข้ามา11งวด งวดที่12เข้าเป็นตัวโต๊ด738เด้อค่ะ ค่ะ นี่เป็นสถิติในรอบปีครึ่งยังไม่หลุดนะคะ เลข2ตัวล่าง ภายใน2ปีนี้ปูหลุดแค่ครั้งเดียวนะคะ ค่ะ ระหว่างนั่งสอบถามปูล่อปูเฮ็ดเลขคำนวณเนาะค่ะ ปูเพิ่นจะเว้าให้ฟัง แอดกะเว้าตามที่ปูเพิ่นเว้าค่ะ เลขสูตรคำนวณ2ตัว ภายใน2ปีที่แล้วมาหลุดแค่ครั้งเดียวนะคะ ว่าสิถ่ายรูปขอปูถ่ายรูปเพิ่นก็บ่ให้ถ่ายค่ะ ค่ะมีแต่เขียนตัวเลขสูตรคำนวณมาให้แบบฉบับเต็มเลยค่ะ ของปูกับเลขบ่หลายค่ะ ค่ะ เดี๋ยวรอปูจักคราวหนึ่งเนาะค่ะเนาะว่าเลขสูตรคำนวณของปูสิออกมาแบบใดในรูปแบบใดปูสิเน้นให้ตัวใด จะเน้นให้คืองวดที่แล้วบ่สิหลายตัวบ่หลายหางบ่เนาะค่ะ ค่ะ ผู้ใดเข้ามาแล้วก็ใส่วิจารณญาณในการรับชมเนาะค่ะ ทางช่องเสนอเป็นแนวทาง โปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมเด้อค่ะ เพิ่นก็เป็นวัดกำลังสร้างค่ะ ยังขาดปัจจัยในการสร้างห้องน้ำอีกหลายอยู่เนาะค่ะ เป็นวัดป่า ไม่ประสงค์จะออกนามนะคะ เป็นเอิ้นง่ายๆกับปู่วัดสายป่าเนาะค่ะ ปู่เพิ่นบอกให้เอิ้นปู่วัดสายป่าค่ะ ปู่เพิ่นก็เฮ็ดสูตรคำนวณออกมาให้งวดนี้ งวดที่13จะเป็นตัวใดลองรอติดตามปู่เบิ่งเนาะค่ะ แต่ตอนนี้ปู่เพิ่นกำลังเฮ็ดสูตรคำนวณให้อยู่ พี่บ่าวเพิ่นก็คุยกับปู่อยู่เนาะค่ะ เจดำก็มาเปรียบเทียบให้เบิ่งว่างวดที่แล้วของปู่เขาเนาะค่ะ โอ้ยบ่ได้มาเห็นปู่ตั้งแต่11งวดที่แล้วเนาะค่ะ เจดำก็เสียดายบ่ได้มาติดตาม อาจคิดจังใดบูจังแวะเข้ามาในวัดป่านี่เนาะค่ะ ค่ะก็ถือว่าเป็นความโชคดีของเจดำที่พา FC เข้ามาพ้อวัดปู่เนาะค่ะก็อาจจะมีโชคมีลาภนำกันเนาะค่ะ ผู้ใดถ้าซื้อผู้ใดตามก็กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ให้นำเด้อค่ะ เพื่อสิบ่พลาดคลิปดีๆเนาะค่ะเนาะค่ะ งวดนี้งวดที่13 3ตัวจะเป็นตัวใดของปู่เนาะค่ะ ปู่สิเน้นให้ตัวใดกะลองติดตามเบิ่งปู่เนาะค่ะ เดี๋ยวเจดำสิขึ้นไปถามพี่บ่าวว่าคำนวณของปู่เสร็จไปเนาะค่ะ นี่ค่ะ เป็นงวดวันที่16มีนาคมของปู่ค่ะ738ค่ะ เดี๋ยวเรามาติดตามงวดใหม่กันเนาะค่ะ เลขงวดวันที่1เมษายนค่ะ สูตรคำนวณของปู่สิเป็นตัวใดสิให้วิ่งตัวใดเนาะค่ะ อันนี้เป็นสถิติเก่าเด้อค่ะ ค่ะ คนทางชัยภูมิถูกนำปู่5 ล้านถือคักถือแน่จนได้ถวายรถตู้ให้เพื่อใช้เป็นกิจนิมนต์นำงานเนาะค่ะเนาะค่ะ ส่วนตรงนี้ค่ะ อันนี้เป็นลายมือปู่ค่ะ ลายมือปู่เขียนไว้เด้อพี่น้องค่ะ ปู่เพิ่นให้เนาะค่ะ ให้วิ่งสี่ วิ่งสี่บนตัวเดียวค่ะ ตัว 4 2 8 4 ล่าง 37 ล่างนี่ 37 เดียวขู่เลยค่ะ พี่ไปมากับหน้าไว้เด้อค่ะ แอดบ่ได้มาตามโค้งสุดท้ายของปู่ ปู่บอกไม่มีโค้งสุดท้ายค่ะ บอกเทียเดียวคือจบ แคปหน้าจอไว้กันลืมกันพลาดเด้อค่ะ ทางช่องเสนอเป็นแนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเนาะค่ะเนาะ สำหรับเลขสูตรคำนวณวัดปู่สายป่าค่ะ ปู่วัดสายป่า สามตัวตรงเข้ามา 11 งวด งวดที่ 12 เป็นตัวโตดเนาะค่ะ ปู่เปิ้นให้ 738 มันออก 873 ก็ได้เป็นตัวโตดเนาะค่ะ ค่ะ สำหรับงวดนี้ปู่บอก 4 มาล้านเปอร์เซ็นต์ วิ่งเลยโยม ปู่เพิ่นบอก ปู่มั่นใจคักเนาะค่ะ สามตัวให้มาสองหาง เน้นๆ เท่านั้นเนาะค่ะ พ่อแม่พี่น้อง ค่ะ ผู้ใดมักกะตาม ขัดกะผ่านเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ตัวเลขกะมีเข้ามีออกมีหลุด กะอย่าว่ากันเด้อ เอฟซี กะสรรหามาให้จนได้ค่ะ มาตามปู่วัดสายป่า ให้พ่อแม่พี่น้องทางบ้านเนาะค่ะ ปู่เน้นให้วิ่ง 4 อย่างเดียว 4 วิ่ง 4 มาล้านเปอร์เซ็นต์ เลขสามตัวให้มาแค่สองหางเด้อค่ะ 274 284 ล่าง 37 พ่อแม่พี่น้องผู้ใดมักกะแคปหน้าจอไว้ค่ะ กันลืมกันพลาด เจ๊ดำกะอาจสิลองเบิ่งอยู่ค่ะ งวดนี้ค่ะ งวดที่แล้วกะเลขของปู่กะเข้ากับเลขฝันพี่บ่าวเนาะค่ะ เจ๊ดำก็จัดบักหนักคักเลย งวดนี้เน้นเลขปู่ล้วนๆ ค่ะ แคปหน้าจอไว้เด้อค่ะ ผู้ใดมักคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องนำแน่เด้อค่ะ ทางช่องก็เสนอเป็นแนวทางเท่านั้นเนาะค่ะ ขอย้ำไม่มีโค้งสุดท้ายนะคะ วัดปู่สายป่า ปู่เฮ็ดให้รอบเดียวเนาะค่ะ ค่ะ สำหรับมื้อนี้ค่ะ เจ๊ดำก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เนาะค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ